สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำปลาส้มนะคะปลาส้มของเราวันนี้ก็จะคือปลาแซลมอนนะคะเราจะเอาตัวปลาแซลมอนนี้มาทำเป็นปลาส้มนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะเพื่อนฝรั่งเศสนะจะเอ่อเนื้อปลาไทยใช่ไหมคะพวกปลานิลหรือว่าปลาไทยๆอย่างเงี้ยค่ะจะมีราคาค่อนข้างแพงและเป็นแช่แข็งนะคะเพื่อนแล้วก็ เราก็เลยดัดแปลงจาก ปลานิลหรือปลาอย่างอื่นที่เป็นปลาเนื้อปลาไทยนะคะเราก็เลย ใช้ปลาแซลมอนแทนนะคะเพื่อนเพราะว่าปลาแซลมอนบางครั้งนะคะที่ฝรั่งเศสจะมีช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมคะเพื่อนลดราคาเนาะเราก็เลยนำมาดัดแปลงนะคะเอามาทำเป็นปลาส้มไว้รับประทานรับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนสามีติดใจสามีชอบทานมากค่ะเพื่อนเจอปลาเจอปลาลดราคาทีไรสามีซื้อมาให้ทำทุกครั้งเลยนะคะแล้ววันนี้สามีก็ช่วย ปอกกระเทียมด้วยนะคะเพราะว่าเราบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากทานปลาส้มใช่ไหมคะก็ต้องช่วยเราทำปอกกระเทียมเพราะเราไม่อยากปอกกระเทียมเนาะเมื่อยเวลาปอกกระเทียมก็เลย ให้แกช่วยปอกนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามีช่วยปอกกระเทียมค่ะ
C'est bon là?
ไว้ไว้ เพื่อนเนื้อปลาสองชิ้นนี้ก็หนักแค่ พันหกร้อยกรัมนะคะเพื่อนเครื่องปรุงก็จะมีแค่ ข้าวสวยนะคะเพื่อนข้าวสุกนะคะ ใช้เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะเพื่อนตัวนี้นะแล้วเราเอาไปตำนะคะให้ละเอียดหน่อยนึงนะคะ นี่เราใช้สองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนแต่เราตำละเอียดแล้วก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ กระเทียมบดนะคะเพื่อน กระเทียมบดในนี้เราใช้สองหัวใหญ่ๆนะคะก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมนะคะเพื่อน แล้วก็ผงปรุงรสนะคะตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆเนื้อปลานะคะเราจะไม่แล่ ตรงที่เป็นหนังนี้ออกนะคะเพื่อนเพราะว่าหนังเขาตัวนี้ของปลาแซลมอนเนี่ยเขาจะกรอบนะคะเพื่อนเวลาเราทานอร่อยเราจะไม่แล่ออกเราจะเอาไว้นะคะแล้วก็ เราจะหั่นเลยนะคะเพื่อนเนื้อปลาล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนแล้วก็เอาเอ่อกระดาษ ทิชชู่ซับนะคะเพื่อนไม่ให้เขาแฉะนะคะแล้วก็เราจะหั่น วิธีหั่นนะคะเพื่อนเราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะเพื่อน เนื้อปลาในส่วนที่จะทำปลาส้มให้อร่อยก็คือช่วงที่ติด ที่มีท้องตรงนี้นะคะเพื่อนท้องปลาเนี่ยจะทำให้ปลาส้มของเราอร่อยสำหรับคนที่ชอบทานตรงช่วงเนื้อเนื้อตรงช่วงท้องนะคะเพื่อนจะมันแล้วก็อร่อยนะคะนี่นะคะเนื้อปลาเราจะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะเพื่อน อย่าอย่าหั่นชิ้นให้เล็กเกินไปนะคะเพื่อนเวลาทอดเราจะเละนะคะ ชิ้นขนาดที่เราหั่นกำลังดีหรือว่าแล้วแต่นะคะเพื่อนเอาตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆอยากมาแบ่งปันค่ะเพื่อน เราชอบชิ้นใหญ่ๆ เหมือนคล้ายๆแบบปลาปลาจีนปลาส้มบ้านเรานะคะชิ้นเอาชิ้นใหญ่ๆไปเลย จากนั้นนะคะเพื่อนขออนุญาตล้างมือแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็จะ โรยเกลือลงไปเลยนะคะเพื่อน ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเกลือ กระเทียม ข้าวสวยนะคะ เพื่อนๆจากนั้นใส่ถุงมือนะคะขยำในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะในส่วนที่เป็นข้าวแล้วก็กระเทียมให้เข้ากันหน่อยหนึ่งก่อนนะคะเนี่ยบี้บี้ให้เข้ากันหรือใครจะตำก่อนนี้ก็ได้นะคะเพื่อนก่อนหน้านี้คือตำข้าวกับกระเทียมให้ให้ละเอียดเวลาเราทอดอาหารเพื่อนข้าวจะได้ไม่เป็นเม็ดเม็ดนะคะเวลาทาน จะได้ละเอียดไปเลยแล้วก็เข้าเนื้อเข้าเนื้อปลานะคะเวลาเราที่เราหมักทิ้งไว้สองวันสามวันเขาก็จะเข้าเนื้อแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวไวดีนั่นเองนะคะเพื่อน จากนั้นเราก็เอามาทาบนเนื้อปลานะคะคลุกทาให้ทั่วๆบนเนื้อปลานะคะเพื่อน อย่าขยำแรงนะคะเพราะว่าปลาแซลมอนเขาจะเป็นนิ่มนะคะเพื่อน ใครจะเอาใช้เนื้อเนื้อปลาอะไรก็ได้นะคะเพื่อนเนื้อปลาเมืองไทยใครจะใช้เนื้อปลาแบบไหนก็ได้นะคะสามารถ เลือกได้ตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆเนื้อปลานะเราไม่เน้นนะคะแต่อันนี้คือแบบ ที่ฝรั่งเศสเนาะถ้าถ้ามีช่วงที่ถูกเนี่ยปลาแซลมอนถูกอย่างที่เราบอกมันเหมาะมากเลยค่ะเพื่อนเอามาทำปลาส้มเนี่ยเพราะว่า ท้องเขาอะมันนะคะท้องปลาเขามันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อน เพราะส่วนมากปลาที่นี่ไม่ค่อยมีเอ่อ ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็แบบเป็นท้องท้องมันๆนะคะเพื่อนปลาส้มต้องเป็นตรงช่วงท้องมันๆถึงจะอร่อยใช่ป่ะคะเพื่อน สำหรับเรานะเราชอบ เอ่อตรงช่วงท้องเขามากที่สุดนะเนาะ เนี่ยท้องเขามันๆอย่างเงี้ยพอเราพอพอปลาส้มเขาเป็นแล้วเขาเปรี้ยวเนาะคะเพื่อนๆเราก็ทานกับตรงช่วงท้องอ่ะตรงมันปลาเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราทำทานบ่อย สูตรนี้อร่อยจริงเราอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไปลองทำทานสามีจะได้ติดใจนะคะเหมือนของเราเนาะสามีเราติดใจนะคะเนี่ย อาหารไทยบ้านเราเนี่ยอาหารเพื่อน สามีชอบเพราะว่ามันหอมแล้วก็อร่อยนะคะเพื่อน ไม่เหม็นคาวนะเราทำนะ หมักหมักไว้นะคะจน เนี่ยขยำขยำแล้วก็หมักให้ทั่วอย่าไปขยำเขาแรงนะคะเพื่อนปลาแซลมอนอย่างที่เราบอกค่อยๆทาไปเรื่อยๆ จนหมด เนี่ยก็เราของเราก็กะพอดีเป๊ะเลยค่ะเพื่อนเนี่ยเครื่องกระเทียมเกลือ อย่างที่เราเขียนไว้ให้ข้างต้นแล้วนะคะเครื่องปรุงนะคะ นี่นะคะแต่ใครถ้าใครไม่ชอบเอ่อตรง หนังปลานะคะเพื่อนสามารถตัดออกได้นะคะแล่ออกได้แต่ของเรา ชอบค่ะทอดแล้วกรอบอร่อยดีเนาะหนังปลาแซลมอน โอเคนะคะนี่นะคะเพื่อนเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะ จากนั้นเราก็จะไปนำใส่กล่องนะคะเพื่อน เพื่อนก่อนที่เราจะนำใส่กล่องนะคะเราจะเรียงใส่ลงไปในถุงพลาสติกซิปล็อกนี้นะคะใครไม่มีถุงพลาสติกแบบนี้ก็ใช้ถุงพลาสติกธรรมดาได้เลยนะคะเพื่อนอันนี้เราไม่ต้องไปเน้นนะคะ เราก็จับเนื้อปลาเรียงลงนะคะเพื่อน เราใส่ถุงแบบนี้แพ็คไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อไม่ให้กลิ่นนะคะเพื่อนถ้าเราใส่กล่องอย่างเดียวนะกลิ่นเขาจะไปทั่วบ้านเลยนะคะเพื่อนนี่คือเราก็เลยต้องทำแบบนี้นะ เราจะเรียงเนื้อปลาลง ในถุงซิปล็อกนะคะเพื่อน กลิ่นกระเทียมอาหารเพื่อนเวลาเวลาที่เราทิ้งไว้สามวันใช่ไหมคะสามวันหรือสี่วันถ้าเกิดอากาศร้อนๆก็เปรี้ยวไวนะคะเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนก็คือต้องเพิ่มเพิ่มเวลาไปนะคะเพิ่ม เพิ่มระยะเวลาขึ้นไป พวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนที่เหลือๆน้ำเครื่องเทศอยู่ในนี้นะคะเราก็เอามาทาทาโปะๆลงไปด้วยเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะเราก็จะใส่ไป แพ็คไว้แบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยพวกกระเทียมพวกข้าวนะคะก็เอาใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆจากนั้นไล่อากาศออกให้หมดนะคะเพื่อน เราจะไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะคะแล้วก็ถ้าใครมีเครื่องซีลนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะเพื่อนของเราเครื่องซีลมัน ดูดอากาศออกไม่ดีเนาะเราก็เลย ต้องใช้มือแล้วก็ใช้ถุงซิปล็อกแบบนี้เอานะคะเพื่อนเนี่ยค่ะรูด รูดรูดอากาศออกให้หมด แล้วเราถึงจะปิดซิปล็อกนะคะเพื่อน รูดออกให้มากที่สุด แล้วก็ปิดซิปล็อกนะคะแล้วก็เอาใส่ในกล่องนะคะเพื่อน กล่องพลาสติกนะคะ ใส่ไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อน นี่นะคะถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ กลิ่นไม่มีออก ไปข้างนอกเวลาเรา ช่วงที่เราหมักรอไว้สามวันสี่วันอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอสามวันถึงสี่วันนะคะเพื่อนเพื่อที่จะรอให้เขาเปรี้ยวนะคะแล้วก็เอาออกมาทานนะคะเพื่อน โอเคนะคะ โอเคนะคะเพื่อนปลาแซลมอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรปลาส้มปลาแซลมอนนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนโอเคนะคะคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะนำไปทำให้สามีทานรับรองได้สามีติดใจแน่นอนเหมือนของเราเห็นไหมคะเจอแซลมอนเมื่อไหร่ซื้อเลยค่ะแต่ต้องลดราคาเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าไม่ลดราคานี่คือว่าราคาแพงมากๆเลยนะคะที่ฝรั่งเศสนะคะเพื่อนโอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้นะคะเราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของเอตัน Channel ด้วยนะคะเอตัน Channel กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้เอตัน Channel มาโดยตลอดนะคะเพื่อนเก่านะคะแล้วก็เพื่อนใหม่ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเช่นกันนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งดิ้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 งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของเอตัน Channel นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ